ไม่ถอนก็ไม่ได้ครับ สภาพอากาศเนาะเต็มอยู่แล้วเนี่ย โอ้โหสุดยอดนะ นี่ขนาดในมุมว่างนะครับ โอ้โหมันห้าเดือนครับ ยอดโอ้โหนับนับนับหัวให้ดูด้วย สวัสดีครับเรา มาชมแปลงมันที่เราทดลองปลูกกันนะครับ มันจำเป็นต้องถอนออกแล้วครับเพราะว่าฝนกระหน่ำเหลือเกิน น้ำขังเต็มหมดแล้วเนี่ย ห้าเดือนครับ มันอายุห้าเดือนอยู่เลย เราจำเป็นต้องถอนออกจริงๆครับเพราะว่ามันเน่าแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปชมหัวมันนะครับว่า หัวมันจะใหญ่ หรือไม่หรือยังไงอยู่ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม นี่ครับหัวมันเรา กำลังลงหัวครับมันห้าเดือน น่าเสียดายมากเลยครับทุกคน หัวมันกำลัง ลงหัวแล้วก็เรากำลังดก ได้ที่ด้วย ดูสิครับ แต่ละ เงาแต่ละ หัวมันดกมากเลยครับทุกคนแล้วหัวใหญ่นะ คิดว่าใหญ่เลยนะ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู เนี่ย ถือว่า เกือบเท่าแขนผมอะหัวหนึ่ง มันมันเน่าครับ แล้วต้นเขาจะสูงด้วยนะมันพันธุ์นี้สูงโปร่ง หัวดกครับ ดูดิครับ น่าเสียดายมากจริงๆมันห้าเดือนเองยังไม่ถึง แปดเดือนถึง สิบสองเดือนด้วยซ้ำ เราจะดูต่อเงาเนี่ย ดกมากเลยครับ เงาหนึ่งดูดิครับ แต่ละเงามัน ดกมากจริงๆหัวกำลังใหญ่ด้วยซ้ำ แต่เราต้องถอนออกก่อน เพราะว่า มันมันจะเน่าแล้วน่าเสียดายจริงๆครับไม่ ไม่ครบ กำหนดที่เราจะต้อง ถอนหรือว่าวางแผนไว้ในระยะแปดถึงสิบสองเดือน เดี๋ยวเรามาวางแผนปลูกกันใหม่ครับตอนนี้เรา ขอเก็บกู้มันก่อนดูว่ามันจะได้กี่ตัน ตีไว้ ก็ประมาณ สามถึงสี่ ตันครับ เพราะว่ามันมันยังไม่ครบ กำหนดดี สภาพนะครับดูน้ำขัง น้ำจะขังเต็มไปหมด หัวมันโดนน้ำเซาะจนเห็นหัวหมดละ ยื้อไว้ไม่ไหวครับมันเน่าจริงๆมันเน่าไปเยอะพอสมควรครับ ดูดิครับน้ำขัง น้ำขังเป็นแอ่งหมดแล้วเนี่ย ไม่ถอนก็ไม่ได้ครับ สภาพอากาศฝนดีเหลือเกินปีนี้ เดี๋ยวเรามา ติดตามชมอีกรอบนะครับตอนเราตัดหัวเสร็จหรือเราตอนที่เรา จะ เอามันขึ้นรถแล้วอะเรามาดูกันอีกรอบนึงว่ามันจะ ได้กี่ตันกัน เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูครับว่าหัวมันจะเป็นประมาณไหน ดึงแล้วครับ โอ้มัน กำลังเป็นหัวด้วยครับ ดูดิครับ หัวใหญ่มาก เท่าขาคนดึงเลยครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เห็นหัวแล้วต้นนี้ ห้าเดือน แต่หัวก็อลังการอยู่ครับ ต้นนี้มันโชว์หัว โอ้โห เดี๋ยวไปดูต้นถัดไปครับ เดี๋ยวครับ เป็นไงบ้าง พี่รู้จับหงายดึง โอ้โห โคตรดกครับ บอกเลย ยอมจริงมันรอบนี้ห้าเดือน ดูคนถอนครับ หงายขึ้นหน่อยนึงครับ โอ้โหหัวยาวครับ ตัวนี้เอาไง ต้องจำเป็นต้องถอนจริงๆครับมันห้าเดือน โอ้โห ถ้าไม่ถอนเน่าแน่ครับดูน้ำขังเต็มละ โอ้โห ดกเวอร์วังครับ โอ้โหนับนับนับหัวให้ดูด้วย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ด ยี่สิบยี่สิบสองหัว
โหยี่สิบสองหัวครับ มัน นี่แหละครับสุดยอดเลยห้าเดือนนะครับเนี่ย แต่ตามดูอีก อีก เงาอื่นครับ ว่าจะ โอเคอีกไหม ถือว่าดกครับ หัวดี แต่ว่ามันได้แค่ห้าเดือนเองต้องรีบถอนแล้ว ดูครับ
เป็นมันกดหนึ่งเป็นหนึ่งเก้าของเก้า
โอ้โห ตัวนี้ยาวมากครับ ขอ ขอหงายขึ้นหน่อย โอ้โห ขอบคุณครับ ถ้าได้แปดเดือนถึงสิบสองเดือนเนาะ ไม่อยากจะคิดเลย โอ้โห มันห้าเดือนเราครับ อลังการครับ ถอนมันหนีน้ำ อะไรเดินหาแต่เงาหน่อยๆน่ะ
<laughs> ใหญ่มันก็งัดยากเลย
โอ้ เล็กๆน้อยๆก็มีครับ เอาเนี่ยขอดูเงานี่เรื่องเนี่ย มันกำลัง ลงแป้งลงหัว หงายครับ ขอหงายหน่อย หงาย หงาย อ่า โอ้โห มันห้าเดือนครับ ยอดของความหัวปังมาก ขอบคุณช่างแมวครับที่มาช่วยถอนครับ ถอนมันหนีน้ำ ฝนตกทุกวัน ขอบคุณครับผม ขอดูพลังของช่างหน่อยครับ เขย่าเขย่าดินออกให้หน่อย เราก็จับหงายให้ดูหน่อย มันห้าเดือนของเราครับ เหมือนจะเท่าขาของช่างแล้ว จับโชว์ขึ้นมา โอ้โห หงายหน่อยครับ หงายหน่อย สวยครับ ตอนนี้เราก็ถอนมาได้ใกล้จะเสร็จแล้วครับ กองมันก็โอ้โหสุดยอดนะ นี่ขนาดในมุมกล้องนะครับ แต่หัวจริงก็ถือว่าใหญ่นะ มันห้าเดือนเนาะ เราถอนก็จะเสร็จละ เหนื่อยจริงๆครับ หนึ่งไร่ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตันลุ้นมาก ลุ้นว่าจะได้เกินห้าตัน เพราะหัวเขาก็ ดูดิครับ หนึ่งเง่าอ่ะ เนี่ยหัวขาดไปตั้งเยอะ ดูดิครับกองโห ยอมเลยครับ ยอมว่ามันหัวโตมากครับ ถ้าไม่ติดเน่านะ ปล่อยไว้ได้แปดถึงสิบสองเดือนนะ ผมว่า หัวมันจะสร้างหัวได้สมบูรณ์กว่านี้ครับ จริงๆยอมรับว่าเสียดาย แต่ก็ต้อง ต้องเริ่มต้นใหม่ครับ ให้ ฝนฟ้าอากาศให้มันออกก่อนครับ พายุออกก่อนแล้วค่อย ตั้งโปรแกรมปลูกใหม่ครับ เดี๋ยวเราไปถอนกันอีกทีนู่นสงกรานต์นู่นแหละ มันตอนนี้เราเข้าขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับกำลังเก็บหัวมันใส่รถบรรทุก รถบรรทุกเราอยู่นู่น ดูที่เราต้องถอนออกเพราะอะไรอ่ะ เหตุผลอะไรนี่ครับ มันเละหัวมันเน่าหมดเลยครับ สภาพ แปลงมันสำปะหลังเรา ต้องเอารถใส่เทรลเลอร์แล้ว ถอยออกไปข้างนอกครับ เรามา ดูครับว่ามันจะได้ถึงห้าตันไหมหนึ่งไร่ ถ้าเกิดได้ถึงห้าตันมันห้าเดือนก็ถือว่า ประสบความสำเร็จครับ ถ้าปล่อยได้ถึงเก้าเดือนถึง สิบสองเดือนนี่คิดว่า เกือบสิบตันแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูบินตอนจบกันนะครับผม มันเรา จะได้ถึงห้าตันหรือเปล่าครับ เต็มท้ายรถแล้วครับ เห็นโชเฟอร์บอกอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าตันแล้วครับ มันห้าเดือนถ้าได้สี่ถึงห้าตันนี่ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอยู่นะ เป็นวิธีการเอาขึ้นแบบบ้านๆครับ ใส่เข่งแล้วแบก ต้องขอบคุณ เจ้าคูโบต้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ครับ วันนี้ลุยงานหนักมากเลย วันนี้เราก็ จะจบภารกิจกันแล้ว
ต้องถามเจ้าของรถต่อ ว่ามันได้ยักตัง
มีแต่พี่น้องกันครับที่มาช่วย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันเราหนึ่งไร่
หน้าบอกว่าเป็นเรื่อง นี่ จะยื่นหา
หลายคนก็บอกว่าสี่ตันครับ เรามาลุ้นบินกัน
ห้าเอกกับถึงห้า แต่ว่าไทยเป็น
เดี๋ยวเรามาลุ้นบินกันครับผม เรามาดูนะครับ หลังจากที่เราไป ขายมันกลับมาแล้ว มัน ห้าเดือนครับ เรามาดูเปอร์เซ็นต์แป้งที่วัดได้นะครับ ได้แค่เพียง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองครับ เพราะว่า มันห้าเดือนเนาะ เปอร์เซ็นต์แป้งยังไม่ได้ ราคาซื้อ อยู่ที่สองบาทแปดสิบครับ ราคาป้ายอยู่ที่สามบาทเจ็ดสิบ น้ำหนักบรรทุกนะครับ สี่ร้อย เอ้ย สี่ตัน เก้าร้อยแปดสิบครับ หักดินออกไปหนึ่งร้อยกิโล เหลือแค่สี่ตันแปดร้อยแปดสิบโลครับ จำนวนเงินที่ได้ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง บาทเนาะ ยอดเงินคงเหลือคือ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท หัก ต้นทุนการลงทุนลงไปอยู่ที่ประมาณรวมๆแล้วนะ ซื้อปุ๋ย และใช้
ค่าปุ๋ยค่ายาค่าแรงงาน
ค่าแรงงาน ค่ายา ก็อยู่ที่ประมาณ แปดพันหกร้อย บาท รวมๆแล้ว
ก็จะเหลืออยู่ประมาณสี่พันห้า
กำไรก็จะเหลืออยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทประมาณนี้นะครับ หรือบวกลบขั้นต่ำเนาะ ถือว่ายังมีกำไรอยู่ กับมันแค่เพียง ห้า เดือน ต้องถอนก่อนกำหนด ยังคิดว่า ถ้ามันเข้า เก้า เดือนหรือ สิบสอง เดือน ผมคิดว่าต้องมี สิบ ตันแน่ครับ หนึ่งไร่นะครับ แต่นี่ หนึ่งไร่ทำไปได้ เกือบ ห้า ตัน ถือว่า มันเรายังให้ผลผลิตที่ดี แต่เปอร์เซ็นต์แป้งยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ก็ติดตามกันในคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะทำการ ปลูกมัน ในวันไหนและเราปรุงดินด้วยวิธีอะไร เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับผม